สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 นะครับ เมื่อวานเพิ่ง ทำคลิปที่ 6 ไปนะครับ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอีกสักทีหนึ่ง อันนี้ผมก็จะมีมารีวิวมีดขนาด มีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ขนาด 5 นิ้วนะครับ อันนี้เล่มสุดท้ายละ แล้วก็อันนี้พระขรรค์ 8 รอบนะครับ มีเล่มเดียวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมก็ จะมี คาถาเกี่ยวกับเวลาบูชามีดอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้ท่องนะโม 3 จบนะครับ เอาคลิปนี้เลยนะครับ ท่องนะโม 3 จบ อันนี้ผมก็จะมีอันนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดใครท่องไม่ได้ก็ ผมหาจากในเว็บนะครับ แล้วก็ ปริ้นแล้วก็เคลือบมาเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวจะ บอกให้นะครับเนี่ยนะครับตั้งนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักกัสสะวชิราวุธังเวตวันนัสสะคทาวุธังยัมมนัสสะเนยนาวุธัง อรวกัสสะรุสสาวุธัง นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะมีการดึง มีดออกจากฝักนะครับ ก็รูปที่คมมีดนะครับ นะครับ ดึงมีดออกจากฝักนะครับ รูปที่คมมีดก็บอก ตามได้เลยนะครับ เหมันตระภาคิมหันนะครับ ต่อไปด้านสันนะครับ ก็ท่องต่อนะครับ ทีมังสังอังขุ นะครับ นี่จะเป็นวิธีการ เป็นการท่องคาถานะครับ เกี่ยวกับ กำกับมีด นะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อันนี้มีดหมอ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น มีดหมอฉลอง ว่าเป็นมีดวาระวันเกิดนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์อายุครบ100 ปีนะครับ เห็นชัดไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับ โอเคเนาะ ที่ในใบรายการจองที่ผมเห็นนะครับ จะมีเป็น ไม้เสาศาลานะครับ ผมไม่ได้จองอันนั้นไปนะครับ แล้วผมมาเห็น เล่มนี้นะครับ พี่เขา ไปเปิด แบ่งในกลุ่มนะครับ เปิดวันเดียวด้วยนะครับ ที่ผมเห็น ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ละ เปิดวันเดียว ถ้าพรุ่งนี้ ฟ้าสางเขาไม่เปิดแล้วนะครับ โอ้โหตัดสินใจหนักเลยครับคราวนี้ ก็เลยขอแบ่งพี่เขาบูชามาแล้วนะครับ อันนี้การจัดสร้างนะครับ วัดจัดเป็นวัดจัดสร้างนะครับ จำนวนที่เท่าที่ทราบมานะครับ50เล่ม นะครับผม ขนาด5นิ้วนะครับ เป็นแหมเงิน ด้ามงานะครับฝักไม้พยุง เดี๋ยวผม ให้ดูฝักก่อนแล้วกันนะครับเป็นแหมเงินฮะ น้อยไม่รู้ใครเก็บไปบ้างนะครับเนี่ยผมก็ไป กั้นใจ ขอ บูชามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยจานนะครับเนี่ยครับอันนี้แหมเงินนี่นะครับ อันนี้ก็ไม้พยุงนะครับ นะครับ แป๊บนะครับผมตั้งกล้องแป๊บ นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อนะครับ เป็นรุ่น วาระวันเกิดนะครับหลวงพ่อเขาเสกจนเสกแล้วเสกอีกเสกจน ไม่เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีในใบรายการจองไม่มีครับผมก็งง แต่ผมได้มานะฮะ ฟุก นี่ครับ ราคาก็พอตัวเลยครับ ต่อไปดูที่ นี่เลยนะครับนี่ดูที่ ใบมีดนะครับใบมีดเดี๋ยวผม นี่ตีกล้อง นี่นะครับจะตอก2โค้ดนะครับนี่ ตอกโค้ดพัดร้อยกับอันนี้อีกโค้ดหนึ่งปุญญกโมอะไรนี่นะครับ และนี้เป็นลำดับหมายเลขนะครับ47นะครับ นี่ก็จะตอก หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันนะฮะ อันนี้อีกด้ามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะตอกนะครับ อายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับ นี่นะครับจะมียันประมาณนี้นะฮะ มีตั้ง50เล่มแต่ ไม่รู้อยู่ที่ใครบ้างนะครับ แหมเงินนะฮะ สวยงาม นี่นะฮะ นี่ครับ ให้ชมกันนะครับ ต่อไปนะครับเนี่ยผม กลัวรอยจานหลวงพ่อหายผมก็เลยเอา ซองพลาสติก ตัด แล้วก็มาหุ้มไว้อย่างเงี้ยครับ เทปแปะไว้นะครับ เวลาจับเวลาเช็ดอะไรเงี้ยจะได้ไม่ไปโดนนะครับจะได้อยู่นานๆนะรอยจาน นะครับจบไปหนึ่งเล่มแล้วนะครับ ต่อไป พระขรรค์8รอบนะครับอันนี้ ผมก็ไป ขอแบ่งบูชามาจาก ในกลุ่มเหมือนกันนะครับ มารู้ทีหลังว่า ผู้ที่แบ่งก็เป็นพระนี่แหละครับแต่ผมยังไม่ขอ เอ่ยนามแล้วกันเนาะ นะครับ หลวงพี่ท่านเก็บไว้ ของดีไว้เยอะครับก็เลยไปขอแบ่งมา กันใจมาอีกแล้วครับอันนี้ เล่มนี้นะครับพระขรรค์8รอบนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรีวิวก่อนนะครับ พระขรรค์8รอบนี้นะครับก็จะเป็น วัตถุมงคล ของดีพิธีใหญ่นะครับ จำนวนพระขรรค์ที่สร้างนะครับ อันนี้ขนาด5 นิ้วเนี่ยฮะ จำนวนการจัดสร้าง69เล่มนะครับ ไม้ ที่ทำ ด้ามและฝาพระขรรค์นะครับทำจากไม้ เสาโบสถ์เก่าของอยุธยานะครับอายุ ก็ที่เขาแจ้งมาก็ประมาณ236-237 ปีนี่นะครับ เป็นโบสถ์เก่าที่ผ่านการปลูกเสกมาหลายร้อยปีนะครับในพิจิตรทั้งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ มวลเหล็ก9มงคลนะฮะ ผ่าน พิธีมาเยอะนะครับ มีมีดหมอของ หลวง เหล็กหลวงพ่อเดิมอะไรเงี้ย มีดหลวงพ่อพัดที่ใช้ส่วนตัวมากว่า40ปีนะครับ ก็นำมาหลอมอยู่ใน มีดรุ่น8รอบนะครับอันนี้เป็นพระขรรค์8รอบนะครับ นะครับ ข้อมูลก็จะมีอยู่ ลองเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับ จะมีหลายๆอย่าง เพราะว่า ตาม YouTube จะมีเยอะแต่นี้ผมศึกษามาก็จำได้คร่าวๆประมาณนี้เนาะ นะครับ นะครับ มาดูนะครับเล่มนี้ของผม เล่ม นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพยังแบบเก็บไว้นานนะครับ สภาพ ยัง ไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปฝากไปแล้วดูใบมีดเลยนะครับเนี่ยครับ แบ่งกันร่วมรับชมนะครับ ช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ ความรู้ทั้งหมดผมก็หาจากในเน็ตใน YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ดูจากกลุ่มอะไรบ้างนะฮะ แป๊บนะครับนี่ ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ ฮึบ นี่ก็จะตอก หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะฮะ8 รอบนะครับ นี่เลข62ครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เลข62เป็นเพราะว่า เป็นรุ่นนักเรียนผมนี่แหละครับ ผมก็เลย ตัดสินใจ รับเล่มนี้มาเลยดีกว่านะครับ สวยงามนะครับนี่ผมมาเช็ด น้ำมันจักรนะครับ ตอนแรกเหมือนมันจะมีสนิมนิดหน่อย ผมก็มาเช็ดน้ำมันจักรแล้วก็ ช่วยได้เยอะนะฮะ สวยงามนะครับ ไม่ได้เก็บมีดกับเขานะครับ มีดราคาแรงมาก เก็บไม่ไหวนะครับ ก็เลยแบ่ง บูชาพระขรรค์มาครับ ถูกใจเล่มนี้ครับ เลยขอแบ่ง จากหลวงพี่มานะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ จะมีมารีวิว เท่านี้แหละนะครับ อันนี้ นี่ วาระวันเกิดนะครับ อันนี้พระขรรค์8 รอบนะครับ อันนี้กำลังมาแรงนะครับ พระขรรค์8 รอบ ราคานี่ไปไกลมากแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กลับมาดูกันต่อได้นะครับ ต่อไปผมจะรีวิวมีดขนาด7 นิ้ว 9 นิ้วนะครับของผม และ ฝาก กดดูกดติดตามบ้างนะครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เข้ามาดูแล้วก็ต้องชอบไปเนาะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ